สวัสดีค่ะ ใหม่สงค่ะ วันนี้แม่ก็จะมากิน ข้าว อันนี้คือข้าวเจ้านะคะทุกคน มันเหนียวเหมือนข้าวนึ่งเลย นี่โอ้ย นี่ทำแบบนี้กินได้เลย ใช้มืออร่อยที่สุด วันนี้ เราก็ทำ หมูสามชั้นทอด หมูสามชั้นทอดพริกกระเทียม กลัวกินไม่หมด นี่นะคะทุกคน ใส่พริกแดงจินดา ทำเองอร่อยมาก <laughs> ชอบทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็อร่อย อันนี้จะออกเปรี้ยวๆ ไม่ต้องใช้ช้อน ใช้มือนี่แหละ อร่อยดี อันนี้ทำตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ มันไม่กรอบแล้วมันเหนียว อร่อย มันจะปิ้นยังไงทุกคน เราจะไม่ได้กิน ข้าวที่บ้านเรานะคะทุกคนเนี่ย ก็เป็นข้าวเจ้า แต่ปั้นกินแบบนี้ได้เลย ที่แม่ส่งมาให้วันนั้น ทุกคนลองไปทำดูนะคะ อันนี้ทำง่าย เราทอดหมูก่อน ถ้าหมูเริ่มแห้งแล้ว เราก็ใส่พริกที่เราตำ พริกกระเทียมตำไว้ ใครชอบรสอะไรก็ใส่ได้เลย ซึ่งมันอร่อยอ่ะทุกคน ครบรสเลย แต่จะไม่มีน้ำตาลนะคะ กับข้าวเราไม่มีน้ำตาล ทำไว้กินหลายๆวันก็ได้นะเนี่ยทุกคน ล้างมือเรียบร้อยละ วันนี้เงียบเหงา น้องบอลไม่อยู่ น้องบอลไปคณะศึกษา ทางโรงเรียนพาไปนะคะทุกคน ไปเที่ยวทะเล <laughs> หรือแม่คนเดียว ไปสามวัน วันนี้วันที่สองแล้ว พรุ่งนี้ก็กลับ ก็ดีนะคะทุกคน ทางโรงเรียนพาไป แต่ถ้ารอแม่พาไปนี่คงยากแล้วแหละ แม่ก็ทำงานคนเดียว ต้องเก็บตังค์ ส่งน้องเรียน มันไม่ได้ง่ายเลย เป็นแม่คนนี่ไม่ได้ง่ายจริงๆบางเรื่องอะผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ บางครั้งมีท้อแท้ ก็ร้องไห้ ร้องไห้เสร็จปัดน้ำตา เดินต่อ เพราะว่าเราเป็นแม่เนาะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเราอ่อนแอ ทำอะไรไม่ได้คือ ลูกเราจะเป็นยังไง <laughs> มันจะเป็นหลายรอบ ก่อนน้องบอลจะไปโรงเรียนวันหนึ่งทุกคนเกิดเหตุการณ์ วันนั้นซึ่งเราก็รีบแล้ว ซึ่งแต่ต้องเตรียมเอกสารน้อง ที่จะไปยื่นใบสมัครแล้ว ขึ้นมหนึ่งนะคะทุกคน ไปรับน้องที่โรงเรียนมา รถอะ รถเรามันหลับกลางทาง สตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ยิ่งต้องรีบด้วยณตอนนั้น ของน้องก็ต้องเตรียม เอกสารก็ยังไม่ครบคือต้อง ใช้เวลาใน ตอนเย็นวันนั้นหมดเลย แล้วทีนี้ก็ อยากร้องไห้มาก คือปัญหานี่ถ้ามาพร้อมกันที่ทีเดียวนี่คือหนักจริงๆนะทุกคน อยากร้องไห้มากเลยตอนนั้น แล้วก็น้องบอลก็เลือนแม่ก็เขียนรถ แล้วทีนี้มีน้องขับแก๊ปคนหนึ่งมาถามว่าพี่พี่ รถเป็นอะไรเหรอ อืม เราก็เลยบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติด ไหนมาผมรู้ให้ อ่าน้องเขาก็มาเขียนมาข้างทางนะคะเขาก็มา ใช้ขาตั้ง ที่ขาตั้ง อีกอย่างหนึ่งคือรถมันหนักมากแม่ไม่สามารถที่จะดึงรถขึ้นมาได้อะทุกคน แล้วทีนี้น้องเขาก็สตาร์ทให้สตาร์ทเท้านะคะสตาร์ทเท้าคือไม่ได้ไม่ได้คือ คือไม่ได้เลยแหละ ประมาณสิบสิบคำเออประมาณสิบสิบครั้งอ่ะมันสติเออมันไม่ติดเลย แล้วทีนี้ถ้ามันติด น้องเขาก็บอกว่าพี่ เฮงไว้นะแล้วก็ แล้วก็เบรกด้วย ถ้า เราปล่อยนิดนึงก็คือหลับเลย แล้วทีนี้น้องเขาบอกว่าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้นะพี่ค่อยๆขับไปตรงนี้นะ เราเองก็บอก ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจริงๆบางครั้งเนี่ย ถ้าเราเจอคนที่มาช่วยเหลือเราแบบนี้เออเขาเราดีใจนะเราขอบคุณเขาจากใจจริงๆแต่พอดีว่าน้องเขาก็ต้องไปทำงานของเขาแหละ แต่ก็ขอบคุณนะตอนนั้นก็ขอบคุณในตอนนี้ก็ยังขอบคุณอยู่ แม่ก็รีบมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ <laughs> คือแบตเตอรี่หมดไง วันอื่นไม่เป็น มันมาเป็นวันนั้นแหละ ตอนแรกตอนที่เขียนรถ ยังไม่มีใครช่วยนะอยากร้องไห้มากตอนนั้นอยากร้องไห้มากๆ แต่ก็ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ แล้วก็หน้าวันนั้นก็วันถัดไป ตื่นตีหนึ่ง ต้องไปส่งน้องที่โรงเรียน โดดมารับที่โรงเรียน ตีสอง ออกไป ตีสามกลับมา กลับมานอนยังไงก็ไม่หลับ แล้วตีห้าก็ต้องตื่นแล้ว ชีวิตเราไม่ได้สบายเลย ถ้าไม่ดิ้นรนก็ไม่รู้จะทำยังไง ต้องสู้อะ สู้จริงๆ แล้วก็แค่มาเล่าให้ฟังนะ ถ้าบางคนที่ชอบเราเขาก็จะบอกว่า เออ เราคงลำบากจริงๆเห็นใจ คนที่ไม่ชอบเราก็โดนสมน้ำหน้าอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามาเล่าให้ฟัง อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ กินข้าวเยอะ เดี๋ยวไม่มีแรง ต้องต้องทำงานตื่นตีห้าทุกวัน น้องวันก็ตื่นตีห้าพ่อแม่ทุกวันนะคะทุกคน เราเองก็อยากให้เขาเติบโตมา ที่ดี มีการศึกษา อันเนี้ยกินนิดเดียวก็กินข้าวได้เยอะเลยทุกคนเนี่ย แม่เติมข้าวสองรอบแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมไปทำตามนะ อร่อยมากเผ็ดมากเลย